แต่แล้วเกือบ เอฟ ซี เสียค่ะ อ๋ออืม
เฮีย
ทำไมทำไม
ตาดูมันเกิดเสีย
ทำไมพี่ใส่เสื้อสีดำคะ
ไปได้แล้วไป
ไม่ได้ค่ะอ๋อ อันนี้คืออะไรเหรอคะ
เอาหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะเอา <laughs> พูดแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรเหรอคะไม่กินค่ะไม่กินของเย็นค่ะ
แกให้กันแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
แกให้หน่อยแป๊บนึง
โอ้ ศิลปินกินมาม่าเหรอครับวันนี้
อย่าลืมเราไปต้มนะไข่เลยฟองนึงเก็บไว้ให้
อ๋อ
โอ้ยถ่ายก็ไม่ถ่ายเห็นหม้อเนาะ
ต้มไหนอยู่ไหน
อ๋อ
ก็คำถามแกอยู่เมื่อกี้แกไม่ใส่ใจวิ่ง
แม่เพิ่งโทรค่ะหนูตามติด
ขอบคุณนะ
เอฟ ซีอยู่ค่ะแม่
ฉันว่าแล้วฉันว่าแล้วใช่ไหม
อืม
กินอะไรไหม
อืมอันนี้เรียกว่าอะไรเหรอคะ
อ่ะ
อันนี้ไข่อะไรเหรอคะ
ส่งไว้ด้วยนะเขาจะไป
พี่คะอันนี้ไข่อะไรเหรอคะ
ของน้องเลยฟองนึงด้วยอย่าลืมกินเดี๋ยวมันเน่า
พี่
อะไร
แกะให้มัน
คะอันนี้ไข่อะไรเหรอคะ
เหลือ
ไม่รู้เลิกถามได้แล้ว
เอาไม่รู้ได้ไงแล้วพี่จะกล้ากินได้ยังไงล่ะคะ
เหลืออีกเซตหนึ่งแม่แอมเอาไปแล้วเอาไปกินที่บ้าน
เออ
ไม่งั้นไข่
มันกินได้ไหมคะ
กินไม่ได้ครับ
เอาแล้วพี่ใส่ไข่ทำไมล่ะคะ
ที่ไปเก็บของก่อน
ใส่เฉยๆครับใส่เพื่อให้คนถาม
อ๋อ อันนี้มาม่าเส้นอะไรคะ
เส้นหมี่
เก็บของก่อน
เอาทำไมมันเส้นใหญ่จังเลยอะคะ
ก็เป็นเส้นใหญ่
เอามันไม่เล็กเหรอคะ
ไม่เล็ก
ไข่อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อย
อ๋อ อันนี้คือโอ้หูแบบนี้เลยเหรอคะ อ๋อ ขอชิมด้วยได้ไหมคะ
ไม่ครับ
เอา หิวเหมือนกันค่ะเห็นแล้วอยากกินมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ อ๋อ อันนี้มาม่าอะไรเหรอคะ
วันนี้เหนื่อยมากเลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย
เอาสิมันต้องมีวันของฉันสักวันบ้างแหละเอา หนึ่งยกไปแล้วค่ะแพ้ไปแล้วหนึ่งน็อกค่ะเนี่ย ป้าดูไข่น่ากินมากเลยนะคะ อ๋อ พี่เป็นดาราพี่ต้องนั่งกินแบบนี้เหรอคะ
ไม่
นั่งท่าอื่นได้ไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อเหรอคะโอ้ อันนี้อย่างนี้เหรออ๋อ ยี่ห้อนี้นะคะทุกคน นี่นะคะเขาชอบกินอันนี้
อุ๊ย
เออ
มันไม่มีอะไรคือกินเฉยๆไง
อ๋อกินได้เฉยเหรอคะอ๋อโอเคโอเคค่ะเป็นดาราต้องนั่งกินอย่างนี้เลยเหรอคะ ไม่นั่งโต๊ะนั่งอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่
อ๋อต้องล้างหน้าก่อนกินไหมคะหรือว่ากินได้ตอนล้างหน้าเลย อ๋ออย่างนี้ก็คือกินได้เลยเหรอคะ อ๋อ เวลากินทำไมต้องอ้าปากกว้างขนาดนั้นเหรอคะ
ตั้งใส่จมูกว่า
อ๋อ <laughs> โอ้ต้องอ้าปากกว้างไม่จะใส่จมูกเหรอคะ อ๋อเวลากินแล้วต้องมีน้ำกินไปด้วยไหมคะหรือว่ายังไงคะ
แค้นก็คือตายเลย
อ๋อแค่คือตายเลยตายไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะไม่มีคนติดตามค่ะ อ๋อก็ยกอันนี้เขาเรียกว่าหูบไหมคะ ใช้ยกหูบไหมคะ
มันนอกมากเลยเขาเรียกซอส
ซดไม่ได้ซดค่ะเมื่อกี้หูบค่ะ ซดอีกอย่างหนึ่งค่ะอันนี้หูบค่ะทุกคน นี่ส่งอะไรใช้ซีอดวัวเป็นกำลังใจให้หนูได้ยังไงหนูก็ชนะค่ะวันนี้เขาไม่มีแรงค่ะ วันนี้เขาเถียงไม่สู้หนูหรอกค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อ๋ออ๋อ ไม่คิดจะล้างหน้าก่อนกินบ้างเลยเหรอคะ
ไม่ครับไม่ดูตัวเองก่อนเนาะ
อ๋อ เอา
มานี่เลยปอย
ล้างเดียว
นี่ทำไมไม่ล้างหน้าก่อนมาถ่ายคนเนี่ย ทำไมไม่เก็บของให้คนอื่นเก็บทำไมทำไมไม่เก็บเอง
หนูเป็น เอฟ ซี ค่ะหนูแต่งหน้าแบบพี่ค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่แต่งหน้าทำไมไม่เหมือนกัน ทำไมแก้มออกเลยดูคอตันมากเลย
เอาบูลลี่เหรอบูลลี่ เอฟ ซี เหรอ เอา จะมาเป็นคนแบบนี้จะมาบูลลี่ เอฟ ซี ไม่ได้นะจะมาคอตันอะไรก่อน โอ้ยเนาะ โหไปเลยจ้า อุ้ย นี่ทีม เอฟ ซี ออนอัวเยอะมากเลยนะคะ อะไรก็อย่าไปนะคะแม่แม่สู้ๆค่ะขอบคุณหนูไม่ไปค่ะจนกว่าพี่เขาจะขึ้นรถค่ะ จะโทรไปไหนคะดาวอังคารไม่มีคลื่นนะคะ ใช่เมื่อกี้อ่ะเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง เอฟ ซี ชนะใช่ค่ะวันนี้หนูชนะแน่นอน
แตกเลยนะ
อันนี้ทันใช่ไหมคะ กินได้ไหมคะ ทำไมอะคะ
เดือนนะไหม
ขอชิมลูกหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวอร่อยดีค่ะอ๋ออร่อยจริงค่ะ อ๋อ พันอร่อยมากค่ะ อืม
ไปต้องกินก่อนเดี๋ยวนี้
อะไร
ไปต้องกินเดี๋ยวนี้
มา
เกิดการห่วงของกิน
อ๋อนี่มันอาศัยเพื่อนบ้านเหรอคะ ตายแล้วดาราม
ตอนเราถามแกไม่สนใจนะ
เข้ามา
ตอนเราถามน่ะไม่ตอบนะ
เว้ยเอฟซีวุ่นวายอยู่ไม่ได้ยิน
ตอนเราถามน่ะไม่ตอบ
ไม่น่าเกิดหรอก ไม่ เอฟ ซี ไม่วุ่นวายค่ะ อ๋อ ทำไมต้องหูบอะไรขนาดนั้น เขาดีด้วย ทุกคนเขาไปรถแล้ว ทุกคนเขาไปรถแล้ว เขาดี
ไปได้แล้วอย่าวุ่นวาย
ตาม ตามติดชีวิตไงแม่ มันต้องดูแบบใกล้ชิด ทำไมวิ่งเร็วขนาดนี้แต่ฉันเป็นร่มนอกเฮ็ดตั้งไหนเนี่ยเอาพอดีมาตามติดชีวิตแบบนี้เนี่ยเอา
จะไปเลย
ฟ้าอยู่ใกล้เมนด้วยไปแล้วทุกคน บ๊ายบายค่ะ พี่เข้าไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันคืนนี้ไปอีกเอาเอาเอา ทุกคนอยู่ใกล้เมนด้วย ตายแล้วทุกคนเขาไปแล้วเดินทางแล้วค่ะพี่เขาไปแล้ว ป๊าด วิ่งเร็วมาก เดี๋ยว อีดำวิ่งเร็วมากเมื่อกี้ เกือบไม่ทันส่งเขาพี่เขาขึ้นรถค่ะ
ดาราวิ่งหนี
ตอนตอนนี้เราจะไปกินข้าวในทีนี้
อ่าไม่นั่นจะมีก๋วยเตี๋ยว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้า
ไปเราไปกินข้าวกันเถอะ ไม่ไหวค่ะ เอฟ ซี หอบกับทุกคนวันนี้ ทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังใจให้ เอฟ ซี โอนอัวนะฮะขอบคุณทีมงาน เอฟ ซี โอนอัวทุกคนนะคะเราจะไม่ยอมแพ้เราจะวิ่งส่งแบบนี้ทุกวัน อุ้ยวิ่งแล้วอุ้มเอ้ยดาราวิ่งหนีจ้าจังไหนยังเด่นวางถ่วยมามาแล้วก็เลียนหนีไปเนี่ยหมอ ป๊าด เหนื่อยมากจริงนะเมื่อกี้แบบไม่เคยวิ่งอะไรขนาดนี้เลยนะ น้องไปกับแม่รักค่ะแล้วก็แม่แอมค่ะ สามคนค่ะ อยู่ตรงไหนนะร้านอ่ะ
ข้างหน้า
ทุกคนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ วันนี้หนูไม่ไหวจริงหนูเหนื่อยจริงนะเนี่ย เจ้าไหนวางถ่วยมามาจวดเลยเนาะ แบบไม่มีปีไม่มีคุยเลย ได้ออกกำลังกายแต่เช้าไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้ไม้กำลังใจ เอฟ ซี โอนอัวนะคะเจอกับ เอฟ ซี โอนอัวใหม่นะคะในตอนเย็นวันนี้แล้วเราไปโอนอัวกันใหม่เนาะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ดีกันเลย